สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ที่พิษณุโลกฝนตกนะครับ ครับร้านยอโย่งต้องเก็บผ้าเข้าร้านก่อนครับฝนตกหนักมาก ช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ ก็จะมีฝนตกตลอด นะครับ มากร้านผ้าเก็บผ้าแล้วครับ เก็บเข้าร้านก่อนครับ หลังคารั่วครับพื้นครับมีน้ำหยด ครับปลายฝนต้นหนาวก็อย่างนี้แหละครับ เป็นพ่อค้าแม่ค้าต้องอดทน นะ ฝนตกครับ จบแค่นี้ก่อนนะครับ